เกจิ Discord เกจิ Discord
แล้วก็ตะดึงเกจิก็บอกให้
กูชอบวันนั้นมาสิมาสิ
เมื่อกี้ตอนนี้อยู่ที่ Discord
มาสิดีคอร์ดดีคอร์ดตึง
เปิด Discord
โอ้โห ตึงริปเปอร์
ตะดึง
ชอบอะไรขนาดนั้นเอาอยู่ไหนอยู่ไหน
ไอ้นั่นโลนั่นโลนั่นโลอยู่ข้างหลังกำแพงอยู่ข้างหลังกำแพง
โอ้ my god
โอ้ยเก็บยาแล้ว
เออนี่คุ้มคุ้ม
คุ้ม
คุ้ม เข้าเข้าริปเปอร์เข้าริปเปอร์เข้าครอบกูครอบกูครอบกูครอบ
ริปเปอร์ริปเปอร์เข้าริปเปอร์เข้า
โอ้ my god น่าเกลียดมาก
คุยกำลังจะแบบผลักริปเปอร์ขึ้นไปข้างบนแล้วให้คนยิงไม่โดนแล้วก็ตายเลย
อุ้ยมาสิไม่กูลงไปด้วย โอ้โห หายใจไม่ออก
ไอ้ อ่ะ
กรุ๊ปเข้าไปใหม่กรุ๊ปเข้าไปใหม่รออะไรฮาร์ด อุ้ยริปเปอร์
เฮ้ย
เป็นอะไรริปเปอร์ รอฮาร์ดใจเย็นไรฮาร์ดรอเพื่อนก่อนไรฮาร์ดลูกเพื่อนมึงตายหมดแล้ว เออถอยมาเร็ว เนี่ยมึงเนี่ยมึงเออขนาดนั้นเลยนะ
โอ้ย
เอาขนาดนั้นเลยนะ
ขนาดนั้นเลยแหละ
Now you see me now you don't เอ้ย now you see now you don't now you see now I don't see me ยังไม่มีใครเห็นกูอีกต่อไป รวมถึงอีดอกนี่ด้วยอีนี่ด้วย แล้วก็ใครมีใครอีกไหม มีอีกมี นี่ โอ้ย now you see me now I don't see myself now you see me now you don't now you don't even see me and I don't even see myself อุ้ยมันจะตายอยู่แล้วตัวนั้นไอหอมหัวใหญ่อะหอมหัวใหญ่ กับขิงอะ
โอ้ยอยากจะขิง
ปั๊บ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  ตัดตัดตัดเอ้า นี่ คนเดิมอุ้ยอุ้ยอุ้ยพุ่งเข้ามาหากูตายซะเจ้าหอมหัวใหญ่และขิง มันเอาไปทำ
และขิงเนี่ย
เมนู
อย่าลืมขิง
ใครจะ escort มา escort ไปกู escort หอมหัวใหญ่และขิง ว่าอะไรเนี่ย เออหอมหัวใหญ่และขิง
ออนเดอร์จิงเกอร์เยี่ยได้ที่หนึ่งได้เพย์ออฟเดอะเกม
วิวิกฤตออกมาแล้วเก่งมาก ระเบิดเหรอตั้มเฮ้ยตรงนี้นี่หว่า <laughs> กูเห็นระเบิดอยู่ข้างหน้าตากูจะบอด วิวิระเบิดตั้ม ยิงมันอย่ายิงกูยิงมันระเบิดตั้มตั้มตั้ม เอ้ยตั้มกูตายอุ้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 ยตั้มมันเนี่ยตั้มตั้มสวัสดี เอ้ยอุ้ยระเบิดมันมันจะตั้ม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 
ว้ายรถ โอเค
โอ้ยตั้ม วิ่ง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 กูวิ่งวิ่งวิ่งแบบแบบพี่ตูนโอ้ย ตาม อุ้ย อุ้ยหอมหมูใหญ่ อุ้ยตั้ม ใครคือตั้มอะ
เออ
เรื่องเรื่องสองเรื่อง กูย่อไม่ได้ย่อได้กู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 ย่อไม่ได้กูย่อ กูใจเย็น
โลนเป็นโคตร
ไอ
บั่น
อย่าทำวิเซอร์อุ้ยมันเอ้ยมันจะใช้ ability ในการหายตัวได้ ability ability อุ้ยอุ้ยอย่ามายิงแอมมี่อย่ามายิงแอมมี่แอมมี่อย่าไปยิงเขาอย่าไปยิง
ว้า
อุ้ยอุ้ย อุ้ย นี่คืออะไรอะตด ปูดปูดปูดโอ๊ย
แล้วกูเห็นภาพไอ้สัตว์เอ้ย
เอ๊ะ What the fuck ไอ้ วะอ่ะ โอ้ย เหมือนขี้โย อ่ะ โอ้ อ่ะ เออ งั้น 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 เอ๊ะ เอ๊ะ อ่ะ อ่ะ โอเค อ่ะอ่ะ กูเปิดติอู้ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Exit แปด ก็วงจรปิดกำลังทำงานอย่างหนักอุ้ยอุ้ยอุ้ยพ่อมึงตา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 ยพ่อมึงสิ้นพ่อมึงตายว้าวว้าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกลับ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 
ว้าวตกใจหมดเลยลุงอะไรมึงเนี่ย Security Camera อุ้ยทำไมตาเป็นงั้นน่ะ อุ้ยพ่อมึงตาย
เฮ้ย
ไอ้
โอ้ย
กู เนี่ยมึงต้องเจอกูสักวันแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงเดิน
เฮ้ยไฟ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 
ปล่อยกูปล่อยกูปล่อยกูไม่มึงเดินเร็วงั้นนะไอ้เหี้ยวันนี้ออกกำลังกายเหรอ นันบุมึงไม่ได้วิ่งตาม เอ้ยกูว่ามันปกติเว้ย
อืม ปกติแหละเออ
เชื่อเชื่อเชื่อมันไอ้มันไม่ปกติน่า
มองข้างบนมองข้างบนดิ
อุ้ยอุ้ย
เมื่อก่อนมีสิ่งนี้ปะ
อุ้ยอุ้ยไม่น่านะแล้วมึงต้องการอะไรจากกูเนี่ยมึงยิงเลเซอร์ใส่กูปะเนี่ย
เออ
มึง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 ไปนั่งยังไงมึงไปยืนอย่างนั้นนะมึงแค้นอะไรกูจากเกมก่อนหน้านี้หรือเปล่าอ่ะโอ้ยกูมองไม่เห็นกูตาบอดโอ้ย โอ้ย กูรอดได้ไงวะ
เฮ้ย
หรือมันหลอกเราวะแบบว่าโดน look back คือจริงๆเราต้อง look back ถ้าเราไม่ look back เราจะ loop อย่างนี้
เฮ้ยแต่โอ้ยโอ้ย
อุ้ย บายลุงยินดีต้อนรับลุงโอ้ย
ไปไม่ได
Until anomaly in this car disappear
้ อุ้ย ว้าย
มันถึงแล้ว โอ้ใจเย็นๆนะ โอ้ holy shit holy crap เอากูกลับไปห้องเก่า
ต้องใจเย็นๆก่อนอะ
Look at the star, look how they shine for you. Took my turn. Uh, something beautiful I for you I bleed my die. Uh, you I bleed myself die. เออโอ้อ้านิ้วไม่ไหวแล้ว ว้าว เออ มองพ่อแม่ไม่สั่งสอนสั่งสอน เป็นไง เฮ้ย เฮ้ย เอาปังจะตีกันอีกเหรอ ป่วยพ่อมึงนอนเออ เออ เอากันเจอเพื่อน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 ไป ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TheButterFlame แล้ววันนี้เราจะมาเล่น game
กดเลยไม่ได้สีนั่นเหรอ
อ๋อกดกดดีแพดเหรอ
กินยาเม็ดด้วยตูดใช้ตูดใช้ตูดกินยาเม็ดใครกินยาเม็ดได้มากกว่ากันอุ้ย
เอ้ย เอาเอาเอา
ใช้ตูดกินยา ตูดกินยาเม็ดตูดกินยาเม็ดอุ้ยยาวโอ้ยยังจะล้วงกูมาทำไม
ตูดกินยาเม็ด มันไม่ใช่ยาเม็ดอ่ะดิ เอ้ยมันไม่ใช่ยาเม็ด
จักรจี้ใช่ไหม game อะไรเนี่ย
อยากกิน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 
เอ้ยของกู
อยากกินอยากกิน
ยาเม็ด
ของกู
เออพี่แอมแย่งผมพี่แอมจะแย่งผมไม่ไม่
อุ้ย <laughs> ไม่ใช่ยาเม็ด
โอ้ยหัวดูหัวมึงด้วย
เนี่ย
นี่
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
มามามาหมีหมีหมี
โอ้ย ไม่ไม่
หมีไปขอบจอ
ไม่ โอ้โอ้ย
อายุ
ม้วนม้วนต้วนโอ้ยออกออกออกก็ได้อะ
เออไปจิ้ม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 
อย่า
วันนี้
อย่าอย่า
จะนี่
ไปจิ้มไปจิ้ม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 
นี่ เออ
จิ้มจิ้มเออจิ้มจิ้ม
กลัวกลัว ผมไม่ยอมเกมนี้ผม
ดักไปหมดแล้วล้อไปหมดแล้ว
ผมกลัวผมกลัว ผมไม่อยากเล่นผมกลัว
แล้วแล้วเสียบกูทำไม มึงเอาออกไปดี แล้วเสียบกู
ความรู้สึกมันแย่
ออกไม่ได้
อีกนานไหมเนี่ย
มันติดอ่ะ ลูกออกไม่ได้
ความรู้สึกมันแย่มากพี่อย่านะอย่าใช้มาอย่า
โอ้ my god
เออ โดนกู
อ่า ผมรู้สึกเครียดพี่ผม ผมไม่อยากเล่นพี่
กระบองเพชรวิ่ง
หนามจิ้ม
โอ้ my god ไปเลย
ไม่ไข่ติดแป๊บนึงแป๊บนึงไข่ติด อ่า
อันนี้คือแต้มเลย
โอ้โห
ได้ชุดตำรวจแล้ว
ปวดหัวจริง
อุ้ยเปลี่ยนเสื้อเลยด้วย เออเปลี่ยนเสื้อนี่ไงเอาชนทันเอ้ยนี่ไงชุดตำรวจ
เปลี่ยนไงอ่ะ
สุดยอดมีหนวดด้วย ไปเลยคุณตำรวจ
อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหนียว
อุ้ย
โอ้ย
โอ้ยคอจะ
ผมโดนอะไรเนี่ย
คอจะหักโอ้ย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 
ไปละ
โอ้ยโอ้ย
ไม่ครับ
สตาเดบเดบเด นี่ not certified เออนี่มันปืนใหญ่นีโออาร์มสตรองไซโคเจ็ตอาร์มสตรอง สร้างของยากเหมือนกันนะ แวร์เฮาส์ซิงแง วิ่งตั้งสามกล่องสี่กล่อง เอาหายหมด แล้วหยิบออกมาเป็นกล่องกล่องเดียว เขาเอากล่องซ้อนในกล่องซ้อนในกล่องซ้อนในกล่องอีกทีแน่ๆ ไอ้อันน่ะอย่าเพิ่งชมกูอย่ามาไอ้ โอ้โห ฮ่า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  เอา ขอโทษ เฮ้ยพระโอ้โหศักดิ์สิทธิ์มาก ประคำเข้าหัวเน้นๆ หุย หุย หุยนายไปอ้ากูกูชนเขาตายเหรอ
ไม่ใช่เรื่องที่สงสัยเลยกลับใจไม่ทัน
ไอ้เฮี้ยนั่นมันอยู่ไหน ตกน้ำ
ขวา
ไอ้เหี้ย
จบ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 ฟิว
เอ้า
เนี่ยแล้วมันก็จะเป็นรอยเลือดกองอยู่นั่นแหละ
โอ้ย กูไม่ได้กูไม่ได้
ชายชายหญิงหญิงชายชายหญิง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 ชายหญิงหญิงชายหญิงหญิงชายชายหญิงชายหญิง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 ชายหญิงหญิงหญิงชายชายหญิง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 ชายเยอะเยอะเยอะชายหญิงชายชายหญิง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 ชายชายหญิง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 ชายหญิงหญิงชายหญิงหญิง ยาย ยายหญิงยายยาย หญิงหญิงชายชายหญิงชายหญิงหญิงหญิงชายหญิงชายชายชายหญิงชายชายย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 าว
เดี๋ยวเราจะมาเล่นแบบที่เพื่อนแนะนำ
สองแฉก ไม่มี สีเขียว นั่นมัน
เอ้ย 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 เอ้ยไอ้ ถอย ถอยอีก ถอย ถอยหมอน ทีซิกตี้โนสควายเออ ถอยมาถอยมาถอยมาตาม
มาดิ ไปไปไป เออ เฮ้ย ไม่ยอม game over กันเลยทีเดียว
อย่าลืมกดติดตามช่อง TheButterFlame
ไอโฆษณา โฆษณาอีกแล้วเหรอ
อย่าลืมเด้อ
เออเออเออ
อย่าลืมกดติดตามเด้อ
อย่างมัน เออเออ
กดเด้อ
ช่วยกูด้วย หกร้อยสามสิบแปด New High Score Score กุจุกกุจุกไอ เออ ไม่เล่นแล้ว ยากเกิน โอ้ยเอาขวดนั้นไปกรอกใส่ขวดนั้นเออใช่
อย่าลืมกดพอแล้วมันจะโฆษณาอะไรตั้งหนา
แล้วขวดนี้ เอ้า
มันนึกว่าจบแล้ว มัน game สอนเล่นกีตาร์ สอนให้รู้ว่าไม่ควรมาเล่นกีตาร์
อย่าลืมกดติดตาม TheButterFlame คนเมา คน เมาเหมือนกันแต่เป็นสีเหลืองเหมือน เอ้ยเหมือนผัวเก่าเมียน้อย เมียน้อยเหรอผัวเก่าอุ้ยฉันไปรอใครง้างง้างมาจากที่บ้านง้างมาจากที่บ้านแล้ว เออลงที่นี่ เด็กแว้นเหรอ ตู้โทรศัพท์คนเมา คน เมาเหมือนกันแต่เป็นสีเหลืองผู้ หญิงเหรอกระเทยเด็ก แว้นของเพื่อนของคนเมื่อกี้ ตู้โทรศัพท์ตำรวจไม่เห็นไม่เป็นไร เอ้ยเอ้ยไม่โดนเชอะไรเลยถังขยะวิทยุกู คุณหมา หมามันก็จะเป็นสีดำตี ไอ้มันไม่ได้กินเหล้ากินไอติม ไอติมเหรอกินไม่แบ่งเหรอ ขยะอือเรียบร้อย นี่ไม่โดนผู้หญิงรอดไปนะมึง ดวงดีอ่ะเก้าอี้เกะกะลูกกระตาโว้ยฟังเพลงไม่แบ่ง มึงใครเนี่ยบุหรี่ใบสนุดหืมหืมเหมือนเขี้ยวเหลือเกินโซฟาเก่าๆ ผัวเก่า ผัวเอ้าผัวเก่าเอ้ย โอ้ยโอ้ยปวดหลังอะอยากหวดตำรวจมานานแล้ว เออ อย่าตีตำรวจ อุ้ย
แห่รังสีกระรอก ว้ายกระรอกกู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  นี่มันอะไรเนี่ย ดูได้ใช้ โอ้ย แหวะ มันมันโอ้ย อุ้ยหัวร้อนนะ Daddy Daddy โอ้โห Father พ่อมึง โอ้ my god เข้าถ้ำไปแล้ว มันตั้งใจเหี้ยมขนาดไหนมันเอามันเอา อาร์ พี จี มายิงกระรอก ผิดมนุษย์มานะโอ้ยเจ๊เหยียบกู เจ๊ ไอ้ ไอ้เจ๊ ไว้ นี่โต๊ะนั่งไว้เราไม่ชอบเออเขาเรียกว่าอะไรนะฟิสิกส์เกม เจ๊ที่แม่งตามไม่หยุดเลยแม่งข้างใครกลัวเลยขนาดนั้น โอ๊ย ใช้เขาได้ว่ะ My control อ่ะว้ายเชี่ย เอ้า เชี่ยไม่ปกติ เก่งมากว้าย ตรงนี้มันยิ่งไปยากๆอยู่ทุกคนรู้ป่ะ ใช่ป่ะอะเฮ้ย กูไม่เข้าแล้วบ้านหลังเนี่ยกูไม่เข้าแล้วไม่เข้ารอน้องไปโยนใส่คนว้าย กูไม่ทำขาดคำอ่านยังไม่ทันจบประโยค ตายเลย อุ้ยเจ๊ ดูบี้ดูบี้เราเสียดูบี้ไปแล้วทุกคนวิเป็นตุ๊กตาของเราวิวิวิดีใจมากเลยอะตุ๊กตาของเรา วิพาน้องไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยจะได้ไม่มีใครมาทำอะไรน้องเราตั้งชื่อให้น้องไหมชื่อดูบี้ไหมไว้อะไรแก่ดูบี้ด้วยนะ เจ๊ขอเกาะหน่อย
เดินนี้เออ กระโดด อุ้ย เซนซิทีฟไปเปล่า โอ้ยกูแค่หายใจเอง อุ้ย เดินไปเลยกระโดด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 
ว้าว ว้าว ว้าย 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 แม่ มึงอะไรนักหนาเนี่ยฮะมึงเอาอะไรมึงเอาอะไรกูหู มึงเอาอะไรนี่ นี่ นี่ นี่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 กูไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้ว
โอเคเราห้ามเหยียบสิ่งนั้นนะโอเค ว้ายอันนี้คือเหยียบให้ดูเฉยๆเป็นตัวอย่างที่ไม่ควรทำตามโอเคเอาใหม่ อันนี้ให้ดูอีกรอบเผื่อมองไม่ทันไม่ฟึบ ไอ้ปัดซบเกินอู้ อ่ะชนกูเดค่ะไม่กล้าชนกูหรอก ผิดกฎหมายดิผิดกฎหมายดิ เออไว้พ่อ อย่าเหยียบ กูบอกว่าอย่าโอ้ยเหนื่อยนะเนี่ยโอ้ อย่า อย่าอุ้ย ตาม Holy เดี๋ยวมันก็โดนรถชนอีก รออยู่นะ อุ้ยโดนัทโดนัทอยากกินโดนัทอยากกินโดนัท อยากกินโดนัทเลยขาอย่าเพิ่งไปขาอยากกินโดนัทโอ้ย เป็นไรเนี่ยจะกินโดนัท ให้กูกินเถอะ ไม่เอาจะกินโดนัท
Stargazing last night while you were off in your man cave, and I snapped a picture of some strange lights.
อ่า
It's probably just a satellite or a lens flare, but
เอาไปไปไปกูไปก็ได้กูยอ มละ กูยอมแล้วกูยอมแล้วพอละ นมหกหมดแล้วไม่ลูกกินนมช็อกโกแลตอะไม่ลูกไม่กินนมจืด เอาไปเอาไปเอาไปไปเอาไปเอาไปไปดิ
สเตซี่ครับอยู่ไหนอะ
นี่ไงอีสเตซี่ถือดีเทราดทั้งห้อง คิมเป็นอะไรไปวิ่งเร็วขนาดนั้น ลูกเป็นอะไรนักวิ่งทีมชาติ อะไรอ่ะเค้กจริงหรือเค้ก เค้ก อะไรกับกู ปล่อยกูไปกินเค้กเค้กโคตรจับเค้กเค้กเค้ก ขนมเค้ก ตายเพราะเค้ก ขออนุญาต พ่อมึงตาย ปึ๊บโอเคหมียังอยู่ ไม่ เรากลัวเรากลัวเรากลัวเสียงเราไม่ค่อยชอบเสียง อันนี้ไก่แปลว่า เอาปลาไปนึ่งดิพอแล้วแป้งอ่ะเอาปลาไปนึ่งก่อนอันนี้ไปนึ่งด้วยอันนี้ไปนึ่งเฮ้ยมันจะพามันจะเน่าแล้วมันจะไหม้แล้วมึงหั่นไปเองก็ได้นะ
เปล่า ไม่กูโยนงาน
ทำไมมึงไม่หั่นน่ะ
กูกูโยนงาน
โยนงานแล้วกูก็ทำเยอะขึ้นดิ
ไม่เป็นไรนะเพื่อนกูรู้มึงเก่ง
ไม่เป็นไรเหี้ยไม่เป็น
ไม่เป็นไรนะกูรู้มึงเก่ง
ไม่เป็นไรก็แล้วเอาปลาไปเอาจานมากูจะไปล้าง เอาจานมากูจะล้างเอาปลาไปนึ่งมึงเอาปลาไปนึ่งมึงต้องเอาปลาไปนึ่งจังหวะนี้คือมึงต้องเอาปลาไปนึ่งแล้วเว้ย
ไป เมื่อไหร่แม่งจะสลิจะหยิบ
กูบอกให้เอาปลาไปนึ่ง
กูหยิบมันนึงใจเย็นดิ
เฮียกูอยากจะแหกครัวไปนึ่งจริง
สรุปใครหนักสรุปใครหนัก
เอาไปเสิร์ฟ เอาไปเสิร์ฟอีกอันหนึ่ง เอา เอาไปเสิร์ฟเอาไปเสิร์ฟ
Spike down, C.
นะครับสไปดาวตรงนั้นเลยเหรอครับ
Enemy remaining.
อยู่ตรงนั้นด้วยกันไหมครับ อยู่ตรงนี้เหรอครับ
You are in our Defenders win.
อย่าลืมติดตามช่องดูแลเฟรม game นี้มันก็ดีเหมือนกันนะ ขอขอเข้าไปหน่อยได้ปะ
One enemy remaining. Flawless.
เนี่ย ดูนี่ดิจิ้ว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 เลยอ่ะ เหลวจริงโอเคโอคุเล่ เดี๋ยวก่อนนะมันทำได้ด้วยเหรอจริงเหรอยังไงอะ จิ้ว จิ้วเลยทุกคนมันแบบ เราอยากได้อ่ะ ดูดิ มันเคี้ยวของมันเคี้ยวที คือกูกินไอติมอยู่เว้ยแล้วดูหน้ามันดิ เห็นหน้ามันปะพุงแมว จกปุ๊บอ่ะ
ลืมลงไลฟ์คาฟู
ลืมลงจริงๆด้วย คุณเข้ามาแล้วคุณก็ดูเรานั่งตัดคลิปอะนะเราที่ไม่เห็นคลิป เราต้องไปหาอีเจนั่นจริงๆเหรอ
ตรงเนี้ย
ไม่รู้อะไม่เห็นสุดแมปแล้วสุดแมปแล้วเห็นในแมปมันออกไม่ได้ โอ้ดูแมปดิ
อืม
อืมเหมือนจะใช่อ่ะเหมือนต้องต้อง
ตอนนี้อยู่ตรงไหนเราจะไปตรงตรงไหนนะ
นี่นี่นี่ธงธงนี่
เออแล้วทำไมเราไปอยู่ตรงนั้นได้
เพราะเราตอนแรกเราอ้อมอีเจ
สะพานสะพานสะพานสรุปก็ต้องกลับไปหาเจ๊อยู่ดี
ไม่เรามี skill แล้วไงเราไม่โดนเจตก
ออก ออก
ออกออกดิเหี้ยออกเออ
ออกจากแมป ก็กด M
มึงไปไหน
อืม
เอากูไปเก็บ
ฉันจะไม่ ยอม
เอา
แบก
เอากูไปทิ้ง เอากูไปทิ้ง มึงมึงจะให้กู pan map ทำไมถ้าสุดท้ายมึงจะโดดลงน้ำว้าย
ตามก็อยู่ได้
อ๋อนี่นี่กูรู้แล้วนี่นี่นี่กูรู้กูรู้ว่าไหนมันหล่นนี่มึงดูนะอันนี้หล่น
อันที่มีเสาอะฮะ
มันติดรู มันติดรู
โอ้ my god
นี่คือ Infuse Gaming Gummy คือไงกูกินแล้วเล่นเกมเก่งนี่เหรอ
หงอมหงอมหงอม
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ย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 อย่าเอออะไรอะไรอะไรอีกยุ่งอะไรกับวินสตันใครใครอีก ฮะ เอ้ยนี่เปิดจริงด้วย เอ้ยอย่าทำวินสตัน เฮ้ยอย่าลี่หล่นใน ปากรั่วอ่ะอ่ะไอ้เฮ้ยริปเปอร์ ว้าววินสตันกลับมาแล้ว ออกไปจากที่ของวินสตันออกไปเดี๋ยวนี้ ไปตายซะอย่ามายุ่งกับวินสตันวินสตันจะกินเยลลี่ ออกไปให้หมด เออกลับเข้าไปในบ้านเดี๋ยวนี้มันอันตรายข้างนอกอย่าออกมา เฮ้ยได้ play of the game แล้ว นี่คือวิธีเล่นรูบิกที่ถูกต้อง แอขอคืนได้ไหมอะ ช็อกโกแลตดูไบลูปตูด ลูป รสชาติเหมือนก้น ก็ยังยืนยันคำเดิมว่า รสชาติเหมือนก้น
ได้กินแล้วคือดี สนุกกันไปในปาร์ตี้ เลี้ยวเบิ่งผู้สาวโอเซ็กซี่ก็ให้ทุกคน
กำลังใจ ค่า Wi-Fi ครับดูครั้งแรก Test test สู้เขานะเจ้าวินตั้นน้อย กำลังใจ อยากเห็นพี่เล่นไฮโซ มันเคี้ยวหล่อ ไม่ต้องท้อนะครับเป็นกำลังใจให้เกิดแก่เจ็บตายบนปากปองปาก หิวข้าวกับพี่หมากับแมวผมกินอะไรดีครับ อยากเห็นพี่เล่น game กระรอกถือปืนครับ รอดู game กระรอกนะครับพี่ ดีครับพี่ชายสุดสวย ยิงไม่ตายกับผมไปทำงานแล้วครับ ไปกินข้าวแล้วกับพี่ ขออนุญาตกลับมาทวงท็อปโดนัทครับ นายรู้ไหมว่านายเป็นกระรอกที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่ฉันเคยเจอเลย ไม่ยอมครับ ในระหว่างที่คุณ เจ เค ไม่อยู่นั่นเอง สมทบ game ผี ผี หนึ่งร้อย ให้กับหนุ่มหล่อเสียงใสของใจ เป็นกำลังใจให้เฟรมเฟรมนะคะ ค่าโดนัทครับ อันนี้กระรอกแต่งแต่ถ้าสนใจรถแต่งติดต่อ บี อาร์ ดี ได้นะครับ ขอตึงๆ กำลังใจจากคนป่าข้างหลังครับ ช่วยค่าต่อรองกับคุณแม่ครับ สำนึกผิดแล้วครับพี่เฟรมช่วยด้วยช่วยด้วย ค่า เค เอฟ ซี กับเพื่ออยากกิน ค่ายาทิฟฟี่ ไปซื้อน้ำซุปชาบูซด ซะ ค่าสายแลนกับ
หน่อยค่อยว่ามันสิ
ชื่อกล้วยกับไม่ใช่กล้วยปลอม พี่เฟรมรู้ไหมว่าสมองเป็นอวัยวะเดียวที่ตั้งชื่อให้ตัวเอง
โอ้ยอยากตายเด้ด็อกเตอร์
อยากกินไอ้แต้มมอ คุณเฟรมผมมีเรื่องมาเล่าให้ฟังคือว่า
หากออกแล้วกินใหม่อ่ะหากออกแล้วกินใหม่กินใหม่กินได้หมดมือกินได้หมดมือหมดเว้นเพราะว่าเด็กมันโตใหญ่กินได้ตลอดเลยนะกินได้ตลอดเวลาเอามาจากหน่อยก่อนนะกินอยู่หมดมือกินอยู่หมดเว้นกินแต่ตลอดกินแต่เช้าจนฮอดเย็นกินอยู่กูมือกินอยู่กูเว้นกินจนแม่ค้าร้านเราบ่เฮอเซ็นเงินก็บ่มีมีแต่แต่เส้นตกแรงมากินเหล้าแล้วก็เต้นเมาแล้วก็เต้นเมื่อยแล้วก็เต้นเต้นไปเต้นมาก็นึกว่าคนเสียเส้น
สองบาท พี่เฟรมพิสูจน์คูณให้ฟังหน่อยอยากฟังแม่สามครับไม่ใช่แม่สอง ค่าทำขวัญ
เสียเส้นเส้นเสียให้คอยเส้นเสียคอยบ่อยากเสีย
ลืมลงไลฟ์ครับฟู
เสียให้คอยเส้นเสียคอยบ่อยากเสียเส้น เสียเส้นเส้นเสียให้คอยเส้นเสียคอยบ่อยากเสียเส้น